รับประกันได้เลยนะครับว่าใครที่เห็นนาฬิกา Casio รุ่นนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยอดใจไม่ได้ที่จะต้องนึกถึง Patek Philippe Cubitus แน่นอนนะครับเพราะว่าหน้าตามาใกล้เคียงกันมากนะครับจนรู้สึกว่าโอเครอบนี้ Casio ตั้งใจทำมาเพื่อแบบเป็นมีมอ่ะให้มันดูมีความคล้ายกับ Patek Cubitus แน่นอนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาลง detail กันว่าเรือนนี้ใช้จริงแล้วมันเป็นยังไงแล้วก็สุดท้ายแล้วแบบโอเคมันจะ work ไหมแล้วมันแบบมันเหมือนขนาดนั้นจริงไหมมาดูกันอันดับแรกนะครับถ้าอยากรู้ว่าเหมือนไม่เหมือนเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้านขวาเลยนะครับคือพอเราเห็นรูปเปรียบเทียบปั๊บเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าโอเคมันตั้งใจมาทำมาเพื่อล้อไปกับเรือนนั้นนี่แหละนะครับมันก็จะมี detail หลายๆอย่างนะที่มันก็ไม่ได้ทำเหมือนกันซะทีเดียวอะ่ะคือโดยภาพรวม mood and tone อะมองไกลๆมองแบบไวๆเช่นแบบผ่านแบบแวบๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราอาจจะพอเห็นเค้าลางบางๆของ Cubitus ได้นะครับแต่ว่าใน detail แล้วอ่ะมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วอันนี้เราว่ากันตามตรงนะเราก็แซวกันขำๆเฉยๆนะครับว่ามันแบบคล้ายๆกันแต่ว่าในเนื้องานใน detail อ่ะต่างกันเยอะมากนะครับแต่แน่นอนมันก็คงอดไม่ได้หรอกที่จะพูดว่าเรือนเนี้ยมันทำมาเพื่อให้คนที่อยากจะลองใช้ Patek Philippe Cubitus แต่ว่าโอเคงบอาจจะไม่ถึงหรือว่ามันอาจจะหาซื้อยากเกินไปเหลือเกินแต่ว่าอยากได้ feel คล้ายๆกันอ่ะมาลองเรือนนี้ดูอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งตัวนาฬิกาเนี่ยต้องบอกว่าเอาจริงๆนะสำหรับผมนะผมสารภาพเลยว่าผมไม่ได้อินหรือว่าไม่ได้ชื่นชอบหน้าตาเขาเท่าไหร่นะคือตั้งแต่ตอนที่ Patek Philippe ออก Cubitus แล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้อินเรือนนั้นนะคือผมรู้สึกว่าตัว Nautilus ธรรมดาเนี่ยมันสวยกว่ามากๆแบบคนละเรื่องกันเลยนะครับแล้วก็ค่อนไปทางที่แบบจะไม่ชอบนิดนึงด้วยซ้ำอ่ะดังนั้นพอซื้อเรือนนี้มาปั๊บนะก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ใช่นาฬิกาที่ถูกชะตาผมเท่าไหร่นะแล้วก็ในการทำ detail รายละเอียดหลายอย่างของ Casio เนี่ยคือแน่นอนว่า Casio เขาต้องทำให้มันไม่ได้เหมือนกับ Cubitus มากเท่าไหร่แล้วพอเขามีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงรายละเอียดบางอย่างที่เดิมทีอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกใจผมอยู่แล้วอ่ะแล้วในรอบนี้เขาก็ใส่เอาหลายๆอย่างที่มันก็ยิ่งขัดตาผมเข้าไปใหญ่อีกเนี่ยใส่เข้าไปเพิ่มเติมอ่ะก็เลยโอเคน่าจะเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ผมน่าจะบ่นเยอะหน่อยนะคลิปนี้นะครับอันนี้อาจจะต้องออกตัวไว้ก่อนเลยซึ่งจุดแรกเลยที่ไม่ชอบคือเลข12กับเลข6ซึ่งผมว่ามันมาแบบงงๆมากๆคือถ้าเกิดเป็นขีดอ่ะบนล่างนะเหมือนกับ marker อื่นๆเนี่ยผมว่าผมยังพอเข้าใจนะแต่ว่าพอเขาจะทำมาเป็นแบบอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ งงเหมือนกันว่าทำไมถึงมีเลข6กับ12ใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ลักษณะฟอนต์เนี่ยก็ดูมีความอ้วนๆใหญ่ๆดู modern ดีนะแต่ว่ามันดูแบบผิดที่ผิดทางไปหน่อยนะครับแล้วก็ตัวลายหน้าปัดด้านในเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแนวตั้งด้วยซึ่งเดิมที Cubitus เนี่ยมันจะเป็นแนวนอนนะครับอันนี้ก็เข้าใจว่าอยากให้มันเลี่ยงนิดนึงไม่อยากให้มันเหมือนมากนะแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าโอเคทำมาดีอยู่ประมาณนึงเนี่ยคือเรื่องโทนสีเขียวนะครับผมว่าเป็นโทนที่ทำมาดูใส่ใช้งานง่ายนะไม่ได้เขียวมากเกินไปอ่ะแล้วก็ตัวลายที่มันเป็นแนวตั้งเนี่ยมันก็ดูโอเคไม่ได้สะท้อนเยอะมากคือยังดูใส่ใช้งานแบบเป็น daily use ได้อยู่นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นโทนที่ทำมาโดยคิดถึงการใช้งานทุกวันการใส่ไปทำงานใส่ไปออฟฟิศอะไรแบบนี้เป็น casual watch ได้ดีนะส่วนตัวรูปทรงเคสเนี่ยก็แน่นอนว่าลักษณะเนี่ยโอ้โหแรงบันดาลใจมาเต็มมากนะครับหนียังไงก็หนีไม่พ้นนะครับโดนแซวแน่นอนนะแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยก็จะมาแนว integrated bracelet ด้วยซึ่งก็ มีความพยายามจะดูเนียนๆตาให้มันเป็นนาฬิกาที่แบบเป็น stainless steel เต็มๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาลองจับๆดูเนี่ยก็จะเห็นอยู่แหละว่ามันก็เป็นเหล็กพับประมาณหนึ่งนะด้านข้างก็จะเห็นร่องรอยพับนิดนึงคือมองไกลๆดูเนียนประมาณนึงแต่ว่าพอขึ้นมือปั๊บเนี่ยจับปั๊บโอเคมีเสียงแก๊กๆมีอะไรแบบนี้เล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เห็นราคาค่าตัวแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็ 2,000 กว่าบาทนะมันก็ปกตินะครับที่จะได้วัสดุประมาณนี้ส่วนเรื่อง sizing ผมว่าอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำมาดีนะเพราะว่าขนาดตัวเรือนเนี่ยออกมาประมาณ 38 มิลนะครับซึ่งถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็ความหนาเนี่ย 8.4 มิลเท่านั้นก็ตามสไตล์เครื่องควอตซ์นะไม่หนาอยู่แล้วแล้วก็ lug to lug เนี่ย sizing ดีมากนะครับประมาณ 45 มิลเท่านั้นนะครับส่วนน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ 94 กรัมรายละเอียดภาพรวมก็ประมาณนี้นะอย่างที่เห็นเลยอาจจะไม่ได้คอมเมนต์อะไรเยอะนะครับเพราะว่าดีไซน์อ่ะผมไม่ได้ชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ว่าอยากแค่เอามาลองให้ดูว่าอ่ะเป็นยังไงนะครับ Cubitus ในราคาประหยัดย่อมเยาออกมาก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดพูดถึงคุณภาพกับเงินที่เราจ่ายไป 2,000 กว่าเนี่ยใช้ได้นะผมว่าตัวเรือนเนี่ยขัดเงาตรงเนี้ยตรงที่มันเป็นขอบ bezel เนี่ยอันนี้ขัดมาดีเลยนะครับคือคมอะเวลาลูบๆตรงเนี้ยรู้สึกว่ามีความคมมีความเนี้ยบกว่า Casio หลายๆเรือนในราคาใกล้กันด้วยนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็น stainless steel ทั้งตัวเรือนด้วยนะไอ้ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำได้ดีนะอ่ะมาลองขึ้นข้อกันดีกว่านะครับหลายๆคนน่าจะอยากเห็นละข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับผมตัดสายออกไปหมดทุกข้อเลยนะแล้วก็ใส่ตัว spring bar ตัวที่มันเป็น micro adjust เนี่ยใส่เข้าไปด้านในเลยซึ่งก็พอดีเป๊ะกับข้อมือเลยออกมาบนข้อก็ประมาณนี้ เอาจริงๆนะตอนแรกอะไม่คิดว่าจะใส่แล้วแบบจะมีความรู้สึกอะไรใดๆกับเรือนนี้เลยนะแต่ว่าพอขึ้นข้อปั๊บเนี่ย ไม่แย่นะคือส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเนี่ยเคยไปลอง Patek Philippe Cubitus มาแล้วที่ช็อปนะครับแล้วก็พอลองแล้วแบบโอเคผมก็ตัดสินใจแล้วว่ามันไม่ใช่ทางของผมเลยนะครับก็ มองข้ามมันไปแต่ว่าตัวนี้พอมาใส่ขึ้นข้อปั๊บเนี่ยอาจจะด้วยเรื่องของราคาบ้างที่มันไม่ได้แรงมากทำให้เรารู้สึกว่าโอเคไม่ได้แบบมีปัญหากับทรงนาฬิกาแบบนี้มากเท่ากับตอนที่ราคามันเป็นล้านนะครับดังนั้นพออยู่บนข้อมันก็ดูเป็นทรงที่ก็ดูเหลี่ยมๆดูแปลกตาดีอาจจะเตะตาไอตัว6กับ12ที่มันมาแบบงงๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าภาพรวมก็เป็นนาฬิกา casual ได้ประมาณนึงนะก็คือว่าง่ายถ้าเกิดใครที่ชอบ feeling แบบเหลี่ยมๆแบบนี้หรือว่าชอบดีไซน์ของ Cubitus อ่ะเพื่อนๆสามารถใส่เรือนนี้ขำๆได้เลยนะแล้วก็ความรู้สึกในการมองแบบผ่านๆอ่ะมันแบบมันใช่อ่ะนะครับคือถ้าเกิดใครที่ชอบใส่นาฬิกาแพงๆหลายๆเรือนอยู่แล้วอ่ะแล้วก็เอา Casio เรือนนี้ไปใส่นะแล้วเพื่อนๆแบบเดินสวนกันมาอย่างไวๆมาจากไกลๆอย่างเงี้ยหลายๆคนจะทักว่าคุณใส่ Cubitus มาแน่นอนนะครับเพราะว่าเวลามองไกลมันใช่จริงๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆคือแบบทรงเอยสีเอยอย่างเงี้ยโอ้โหสุดๆนะครับ Casio เรือนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรือนที่ค่อนข้างเฉพาะทางแล้วกันนะใครที่ชอบแนวนี้ซื้อได้นะครับวัสดุโอเควัสดุไม่ติดอะไรถ้าไม่ติดเรื่องดีไซน์หน้าปงหน้าปัดอะไรด้วยอ่ะก็ลุยเลยนะครับแต่ถ้าส่วนตัวผมนะก็อย่างที่บอกไปแหละว่าก็ยังติดหลายๆอย่างอยู่นะครับมีบางจุดที่รู้สึกไม่ได้ชอบเป็นการส่วนตัวเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับคือมันเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะมีความชอบส่วนตัวหรือว่าความเป็นรสนิยมส่วนตัว ค่อนข้างสูงอะชอบก็ชอบไปเลยไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลยนะครับดังนั้นผมก็เว้นเรื่องความสวยงามเอาไว้แบบเปิดๆแล้วกันนะครับถ้าชอบก็อาจจะสวยในมุมมองคนอื่นนะแต่จุดที่แบบสามารถพูดได้คือเรื่องวัสดุนี่แหละโอเควัสดุดีนะครับอันนี้ยอมรับเลยว่า 2,000 กว่าบาทวัสดุประมาณนี้สอบผ่านนะไม่ติดอะไรนะครับก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้ราคาค่าตัวประมาณ 2,400 2,500 ซื้อจาก Shopee แถวๆนี้ได้โค้ดอะไร 2,000 ต้นๆก็มีนะครับแต่ว่าสีเขียวเนี่ยขายดีสุดเลยซึ่งก็แน่นอนเพราะว่าคนอาจจะไปเห็นมาจากตัว Patek Cubitus ตัวจริงนี่แหละที่เขาโปรโมทเป็นสีเขียวเป็นหลักนะครับเขียวก็เลยขายหมดก่อนเลยนะครับก็หายากนิดนึงนะแต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวอนาคตก็ restock กันอีกนะครับไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับก็รอซื้อกันได้คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสั้นๆง่ายๆเลยใครที่ชอบไปโดนกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ